วุดมันโลรู้สิพาย วุดมันโลรู้สิพาย มันโลรู้สิพาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกแล้วอุ้ย อุ้ยโคตรใหญ่เลย ไปแล้ว ยก เรียบร้อยหน่วยสวัสด สี ลิมิเต็ด สีชะโดนะครับ มีจริงด้วย ผู้ชมโดน โดนจนได้นะครับ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ผมอยู่กับผมนะครับดิวลุ่มแม่น้ำสิงห์ก็ วันนี้ก็มาเลาะนะครับหาตกปลากระสูบที่เดิมนะที่ชนะสูตรนะประตูน้ำชนะสูตรนะครับ วันนี้ก็จะเอาเหยื่อมาเทสด้วยนะนี่ นะครับ ลายใหม่นะครับลายชะโดนะ หน่วยสวัสดิ์ลิมิเต็ดนะครับลายชะโดแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวทำใหม่นะ ซิงกิ้งนะครับตัวเล็กสามเซนนะครับจะมาลองดูนะว่า จะได้ตัวไหม ครับผม ก็ฝากชมคลิปกันยาวๆนะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้เปล่านะครับ ไป ลุ้นกันครับว่าเหยื่อลายใหม่จะทำได้ไหม เฮ้ยเซ็ง อ่าเอ้ย แต่โดนเต็มๆก็ไม่โดน ตรงหน้ามีก็ไม่มี วะ บับ โดนแล้วโดน โดน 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 โดนแล้วโอ้ยตัวไม่โต กล้องมันจะมองไม่เห็นนะ ตัวไม่โตตัวไม่โต หยอดเข้าไปในรูเลยนะ ยก เรียบร้อยหน่วยสวัสด สี ลิมิเต็ด สีชะโดนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นั่น ไปเลย เฮ้ย เหลี่ยมนี้ก็น่าลองนะ ผมลองเหลี่ยมนี้ก่อนแล้วกัน อึ๊บ อืม ว่ามันก็แรงเกินนะ ดูตามซอกมั้ง นี่ไงโอ้โห โอ้โห ไม่ ไม่ติด โดนเน็ตมาด้วยนะนะ โดน โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนโดนโดนโอ้ยไปไหนวะนะ โอ้ อยู่วะนะเฮ้ยอยู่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  อยู่ไหนวะ โอ้โหติดไปแล้ว เฮ้ย จะปลาอยู่เนี่ย อือ ร้อนก็ร้อนไม่อยากจับเหล็กเลย โอ้ยร้อนเว้ย ปลาอยู่ ตั้งแต่เมื่อกี้โอ้ยร้อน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 โอ้โหมือจะพอง โอ้โห ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อืม อืมผู้ชมโดน ผู้ชมโดน โดนจนได้นะครับ โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตัวไม่โตตัวนี้ ฮึบนี่ กัด ชะโดเข้าแล้วนะครับหน่วยสวัสดลายชะโด อ่าตัวไม่โตนะตอนนี้ แม่แม่ก็ได้ หลายแต้มแล้วนะหลุดมือไปได้ อ่ะโอเคครับผมถ่ายรูปก่อนนะครับ อืม หน้าเว้ยหมายแรกเอาเลยตุ๊บ ปลาอะไรวะ อือหือ เหยื่อกูทะลอกมาแล้ว หาย วุดมันโล่รู้สิพาย วุดมันโล่รู้สิพาย มันโล่รู้สิพาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกแล้วอุ้ย อุ้ยโคตรใหญ่เลย ไปแล้ว อุ้ย อุ้ยไอ้บ้านี่โคตรใหญ่เลย โอ้โห ไม่หยุดเลย โอ้ทุกต่อไปแล้วแน่เลย โอ้ย ไอ้ชิบหายนี่ไม่ตามมา โลครึ่ง ไอ้เหี้ยไปไหนแล้ว อยู่ไหมเนี่ย อยู่อยู่แต่แม่ง มันจะเข้าพาเข้าอันนี้อย่างเดียวเลยว่ะ โห แล้วเบ็ดอ่อนด้วยนะไม่ได้เบ็ดแข็งใส่ด้วย โหดูมันดึงที่ผู้ชมอืม โอ้โห เชี่ย ทำไงดีวะ ปลาอยู่เนี่ย อยู่อยู่ปลาอยู่ แต่แค่ว่าหาปลายสายไม่เจอถ้าหาปลายสายเจอนี่คือ เยอะข้ามฝั่งเลยนะ อุ้ยไอ้เหี้ยชิบหายเอ้ย ชมแล้วก่อนนะเดี๋ยวผมขอปิดกล้องแป๊บนึงนะ ผู้ชมเอ้ย มันวิ่งเข้าไปนู่นนะทะลุเข้านู่นไปแล้วเดี๋ยวผมใช้วิธีการดึงเอานะ แต่ปลาอยู่ นี่ดูดิมันดึงดิอยู่ แต่ต้องภาวนาว่าให้มันกินลึกถ้ามันกินตื้นหลุด นี่ นี่นี่ดูมันดึงเหอะ ยังดึงอยู่ อุ้ยอุ้ยดึง อุ้ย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  คลิปนี้อย่าเอาอีกแล้ว โอ้ย นี่ถ้ามันวิ่งออกไปข้างนอกมันจะดีมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเริ่มออกแล้วออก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 แล้วออกแล้วออกนอกแล้วออกนอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันออกไปนอกไปเลย มันออกไปนอกไปเลย เฮ้ยถึงขาช็อกแล้วนี่หว่า <laughs> เขาจะได้เห็นตัวแล้ว มันพันอะไรวะเนี่ย เออ นี่โอ้โห หัวฟ้า แต่แม่มันจะหลุดแล้ว มันจะหลุดแล้ว มันจะหลุดแล้ว เฮ้ยมันจะหลุดแล้ว คีเปอร์ไม่ได้เอามา เฮ้ยออกไปข้างนอกไปดีกว่าวะ ออกไปข้างนอกเลยมึงอะเออออกไปออกไปเออออกไปออกไปออกไปนั่นเลยนั่นเลยนั่นเลย ออกไปซะออกไปซะ ไปเลยออกไปเลย เอ้าหายลอกกู เอ้ยออกไปเลย นั่นแหละ โอ้โห กว่าจะให้มันออกนะผู้ชมล่อไป พักนึงเลยนะเนี่ย พักนึงเลยกว่าจะเอาขึ้นกว่าจะให้มันทะลุเข้ามันนะ โอ้โหเรียบร้อย ชม กว่าจะเอาขึ้นได้ นี่ครับหน่วยสวัสดิ์ราชโดเอาเรื่อง ตัวนี้ต้องมีโลครึ่งนะครับโลหกถึงโลเจ็ดอันนี้คือสบายเลยนะ โอ้โห สุดยอดโลหะ สองคืบฝ่าความยาวนะครับ สวยงามครับผม ใช้โตโต แจ๋วครับผม โอ้คงโดนแล้วเฮ้ยโดนใกล้ๆเลยเว้ย นี่โดนข้างหน้าเลย ปลาอะไร สูบเปล่า ตกใกล้หน้าเลยนะ ปุ๊บปุ๊บ โอ้โอ้โอ้กระสูบแน่เลย อย่างเงี้ย นี่เหลือกัดอยู่ข้างหน้าเลยงัวจะมองไปประตูน้ำนู่นนะ น่าจะตัวดีด้วยแหละหนักอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ตัวดีตัวดีตัวดี อืม อืมไปเอาคิปเปอร์มาแล้วจากหน้ารถ ตึ๊บ เรียบร้อยครับผม ลายชโด limited อ่านี่เลยกัดตรงนี้เลยนะกำลังเมื่อเมื่อเลย อ่ะ โอเคชมตัวสวยอยู่นะตัวนี้ เจ็ดไปขีดได้สบายสบายอ่ะ อ่ะโอเคครับผมสวยงาม ตัวนี้ หน้ามีเนี่ยตรงนี้ หน้ามีแต่ไม่มี มี มีจริงด้วย <laughs> โอ้กำลังพูดว่าน่ามีน่าจะมีโอ้ อยู่ปลากระโดดเลยนะก่อนจะมากัดเนี่ย ชวบอือ อึ๊บนี่อ่ากับหน่วยสวัสด ราชโดดูตีกระทบปูน <laughs> ตีไส้ปูนทะลอกหมดเลยอ่ะโอเคครับตัวเล็กไปหน่อย ได้แต้มอยู่